ภารกิจมื้อนี้ ว่าสิมาเอาหมาน้อยไปเลี้ยงครับ <laughs> ว่าสิเอาไปเลี้ยงเอาไปเบิ่งแยงเอา แต่ว่ามันก็บ่อยู่แล้ว ยังนะครับทีมงานก็กำลังยังหาเบิ่งอยู่
เสียงกุญแจดัง
สวัสดีครับ ผมสีหิงครับ
สีแหบครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sniper Studio ครับ อี พี นี้เขามาแก้ตัวครับจาก อี พี ที่แล้ว เออ อี พี นี้เขา มาเส้นเก่าครับเพราะว่า มาจนจัดหลายครับมื้อนี้ ที่เขามาเนาะรอบที่แล้วโซนนี้บ่มีหมา บ่มีหมาครับจะมามื้อนี้เต็มเลยอะประมาณสิบกว่าตัวอะ สิมีอยู่นี่กลุ่มหนึงแล้วก็สิอยู่ฝั่งผู้นี้กลุ่มหนึง
อ๋อ <laughs> สิมา
ลองลองชิมลองชิมดูอร่อยป่ะ รสชาติกลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นไง สภาพกลิ่นเป็นไง
โคตรขาวเลย
เฮ้
เอ้าหมาหน่อยบ่มากินด้วย
ย ไม่เทเทเทฝั่งนู้นก็ได้เห็นนะเห็นรอยมันขึ้นไหมเนี่ยไปไปเทฝั่งนู้นก็ได้ไหม
แต่ถ้ารถ ถ้ามาน้ำรถให้เขามันนะโอ้ข่อยว่านี่ น่าจะ
อาหารสั้นดีเลย แซ่บแซ่บขนาด สีแหบสีมึงแล้ว
นี่มาหน่อยมาแล้ว
โอ้เขาปลาเบิดมาไหม
เอื้อนปันเว้ากันรู้เรื่องนี้เลย <laughs> มาแม่กัน
หมาเหนือ ฟังอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
อืม
มา ไป
ไปเฮาครับมันมีหลายจุดอยู่ ภารกิจมื้อนี้ ว่าสิมาเอาหมาน้อยไปเลี้ยงครับ <laughs> นี่อันนี้ก็น้อยกันแล่น้ำก้นมาเนี่ย
เขาแลนของเขา ไอ้ตัวเนี่ยมันแลนน้ำ
เดินทาง
เส้นทางนี่ครับสองข้างเป็นภูเขาเนาะ ที่จะมีหมาอยู่นี่แหละหมาอยู่ระหว่างทางบางจุดก็จะมีพวกกระบะเข่ามันน่ะ เขาก็กำลังขี่เลาะหาส่วนมากอยู่กระบะทีนี้มองใดก็สิมีหมาหมองนั่นแหละเพราะเขาเจ้ากับมาเกียร์เรื่อยกัน นี่ครับพา เสียเพิ่นครับ <laughs> พาเสียมาลักหมา <laughs> พาเสียเอาหมาไปเลี้ยงแล้วท่าน อีพีที่แล้วเฮามามันบ่ค่อยมีหมาจังซี่เนาะมาอีพีนี่โอ้ ถือว่ามาแก้ตัวให้ดีเลยอะหมาหลายครับ
ไหน
ที่เห็นอยู่นี่ว่ามันห้าสิบหกสิบตัวแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่เห็นมีสักตัวเลยเนี่ย
ครับผมอยู่นี่ก็มีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเขาสิมาให้มันครับอู้ยตัวนี้ต้องเผาสิวะ มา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  อีกก็อีก ไอตัวสีขาวเหมือนตาจะบอดข้างหนึ่ง
โอ้
ไอ้บอกเนี่ยให้เขาสายเหลืองแน่วะ
ตัวสีขาวตาบอดไหม ข้างหนึ่งไหม
อ๋อนี่มันเจาะเจาะจุกด้วยนี่
เบิ่งหูมันครับสองตัวนี้มันถึกจอหูไว้เขาไม่รู้ว่ามัน
แฟชั่นหรือเปล่า
เป็นเครื่องหมายอหย่าง
เป็นแฟชั่นหรือเปล่า
มันเป็นอะไร
ฮะ เออเป็นเทแน่
มันก็มากินวะ
เออคนยังเจาะเลยหมาก็ต้องเจาะ
อันนี้มันเป็นไฟหรือเปล่าสีแดงไม่ใช่เหรอ
เหมือนเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างนะ เจาะเหมือนจับ คอยดูกลุ่มพวกนี้เหรอมั้ง
ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย โอ้ตัวนี้ตัวแม่ด้วยเนี่ย สมครับขนาด <laughs> ขนาดตัวผู้สองตัวยังสมเท่านี้นะเอานะ
<laughs> ดูตัวคู่นี่โคตรอ้วนเลยอะ
ดูตามันอ่ะตามันมีแต่ขี้ตาว่ะ เป็นอะไรไม่รู้ เบิ้งสีแหบครับเทียบสีแหบ หมามันโยงสีละ หลายหลายหลายครับมื้อนี้
กินเลย
เอากินเลยกินเลย
อ่ะลองชิมเลย
ไม่ได้กิน
เอาสีอะไร สีแดงไหม
โอ้สีแดงมันคุ้นๆเลยไม่ใช่
มามามา
มันเพิ่งตื่นเนี่ยเพิ่งเหยียดขนขี้ข้านเนี่ย
มาขึ้นสวยวะ
โอ้บักเห็บไหม
ไหนโอ้โหตัวใหญ่เลยวะ มา
เฮ้ยหลายของเลยตัวนี้น่าจะ
โอ้นี่โทนสีดำสีลายปะ
ห่างๆกัน
มาครับมาดำ
มันสีสองไฟมันมีเต็มถนนไหม
มาฝั่งเดียวกันเนี่ย
เดียวกันเนี่ย
เออ
อันนี้ทำไมนี่มีปอกอ่ะ
มันเห็นหลายตัวอยู่มีปอกผมก็ไม่เข้าใจว่ะ ไอ้ตัวนี้ทำไมไม่กล้าลงมากินวะ ฮะไอ้ตัวนี้ทำไมไม่ลงมากินมันกลัวหมาดำว่ะ แต่ว่าตัวเมียเยอะว่ะหมาดำนี่ส่วนมากเป็นตัวเมียไม่อยู่นี่ไหม
เหรอ
เอาอีกเยอะไป ตัวไก่ๆมึงไงเอ็ม เฮ้ยสีแหบ
<laughs> เลือกเลือก
สีแหบ โอ้รถมาได้หลายระวังเด้อรถมา
เยี่ยมก็
ก็แต่หมาเยอะว่ะ หมาเยอะจริง
อ๋อรถสูงไปเลย
เงี้ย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 
เห็นว่าเสียงอยู่ในช่องนั้นเลย
เออแต่บางตัวนี้ที่ลงมาบ่
ลงลง
เนี่ยลงมาเออ
ไป
โอ้ไปสั่น เอาไอ้นี่ ไปไปไป ไอ้สู่หามึงเลย แทนที่สิแบ่งกัน
เชฟเชฟกลัว <laughs> เชฟกลัวไป
เก็บ เก็บสีแหบครับ
โอ้มันกัดกันอยู่นอนนะ
ปกติสิเฮ็ดแนวกินเนี่ยมื้อนี่ต้องมาอ่อนอัวหมาเนี่ยปกผิดปกตินะมื้อนี้
นี่เลยกับแกม
เอ้ยนี่อีกอะ
ดูนะ
อ๋อไหลวะเอามันหลดบ่วะ
ข้างหน้าดีวะ
หน้ารถบ่กระสอบรถนะ
มารถมารถมารถไปเลย
กระสอบกระสอบ น้าบางตัวก็มีปอกคอ
ไปนู่นเลยร้านไปร้านนู่นเลยให้ให้เขาดูไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแค่นั้น
นี่เหรอ
นี่ไปเลยข้างๆกันก็ได้ ก็ลอง
เนี่ย
โอ้ตัวนี้บาดแผลหลายวะ
โดนหนักอยู่
สองสองกองบ่ ตัวแม่ตัวแม่หลายอยู่
สองกล่องก็ได้แล้วมั้ง
ไปเอา
ไป
ตรงนี้นะ สมัตินี่ใส่ ไปครับ ไปเบื้องข้างในครับร้อยก็โตเพราะว่าอาหารท่อ ถ้าคลิปนี้อ่ะฮอดห้าพันวิว เอาไปเลยพันละกระสอบ ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ครับผมจาก อี พี ที่แล้วเราเห็นหมาน้อยอยู่บริเวณนี้เนาะ เราว่าสิครับมีหมู่ว่าสิเอาไปเลี้ยง พอดีมารอบนี้มันมี อ่ามีมีฮอยรถแมคโครเข้าไปน่าสิมารื้อป่าครับ รื้อป่านี่หม้องเข้า แล้วก็ นี่เป็นหม้องที่หมาอยู่มันก็ใกล้ๆกันเนาะ ใกล้ๆกัน แล้วก็บ่รู้ว่าเรามานี่เราเบิ่งแล้วหมาบ่อยู่เลยอะ บ่รู้ว่ามีคนมาเอาไปเลี้ยงบ่หรือว่ามันน่าสิหนีเข้าป่าไปหรือเปล่าเพราะว่าแมคแมคโครเขาเจ้ามารื้อป่าแล้ว ก็ตามนั้นนะครับเนาะว่าสิเอาไปเลี้ยงเอาไปเบิ่งแยงเอา แต่ว่ามันก็บ่อยู่แล้ว ยังนะครับทีมงานก็กำลังย่างหาเบิ่งอยู่ มีหมาน้อยอยู่สามตัวครับกับแมวอีกตัวหนึ่ง จ้ะไปเบิ่งครับเดี๋ยวลองหาเบิ่งอีกจักรอบครับ